โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หนูเห็นครอบครัวบางครอบครัวเขาก็ไม่ได้มาตีอ่ะ
เอาวันนี้ทำอะไรมาบ้าง หืม
หืม
ทำอะไรมาบ้าง
วันนี้เหรอคะ วันนี้ก็เล่นในดอกแก๊งแล้วก็ เล่นร้าน
เป็นเด็กดีเปล่า
ปกติเลยไม่มีใครเล่นด้วยโคตรจะเซ็งอ่ะ
เป็นเด็กดีไหม
เด็กดีตลอด
ดีมาก
หนูเป็นเด็กดีมากๆ ดีกว่าหนูก็แม่ชีนะ
โกนหัวดิ
ใช่
แล้ววันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยค่ะ
นี่ให้ เลขอะไร
เลขสิบเอ็ด
อืม จานเดียวไม่น่าอิ่ม
ขอบคุณค่ะ รถล้ม
เนี่ย นี่
อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วให้มาทำไม
อันนี้แปะไว้ แปะไว้ว่ามีเจ้าของแล้ว
ไม่มีนะโสด
มีแล้ว
ไม่มี
มีแล้ว
ไม่มี ไม่เป็นเจ้าของใครไม่ได้เป็นของใคร
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว แล้วนี่ กำลังใจ
ของมูค่ะ
โคตรเหนื่อยอ่ะเนี่ย
ทำอะไรมา
ได้ไปขึ้นแก๊งนู่นนะ ยี่สิบห้าคน
แค่นั้นเหนื่อยแล้วเหรอ
โหวันนี้พี่เขียนอะตั้งแต่รายชื่อคนแรกยันรายชื่อคนสุดท้าย แล้วก็ไปนั่งคุยกับสภามา แล้วน้องก็เน็ตหลุดพอน้องเน็ตหลุดเสร็จปุ๊บก็ขึ้นแก๊งเทียโกไม่ได้อีก ก็ต้องรอน้องเน็ตมาอีก เน็ตก็ยังไม่มาก็รอพรุ่งนี้อีก ปวดหัว แล้วก็ แอล เค ก็ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ไอ้นี่เฟสส่งเงินเสร็จปุ๊บแก๊งไม่รันโดนอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องทำแล้วแก๊งอ่ะมาทำที่นี่ดีกว่า
วันนี้บอสแกก็บ่นไง
เคมะมาอยู่ที่นี่ดีกว่าเนาะ
ไม่อยู่ที่นี่เลยไง
ใช่
อืม
เคมะ
ไม่รู้
อ้าว
วันนี้ก็กะจะเข้ามาหาตอนสองทุ่มอาจจะแวะเข้ามา
ก็ได้แค่แวะแล้ววะไม่ได้มาอยู่ด้วยนี่นา
อยากให้อยู่ติดกันยี่สิบสี่เลยไง
ใช่
เอางั้นเลยไง
ถูกนี่แหละที่ต้องการ
นะจะไม่เบื่อเหรอหึ
ไม่เบื่อ
จริงหรือเปล่า
อืมจริงๆ
เดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลองเข้ามา
หืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเข้ามาสองทุ่ม
เข้ามาสองทุ่ม
อืมเดี๋ยวต่อคิวตั้งแต่หนึ่งทุ่มอ่ะจะเข้ามาหา
โอเค
เดี๋ยวจะลองดูนะว่าคนไม่เบื่อเป็นไงอืม
อืม อ้าวเราไม่รันแก๊งเหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช
ไม่แกงพักยาวแล้วก็ที่นู่นก็ยังไอ้นี่ไม่ได้ยังทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้ส่งโลโก้ให้เขาเพราะพี่จ้างทำโลโก้ใหม่
่ โอเค
เดี๋ยวจะรอดู
พูดแล้วนะ
สองทุ่มนะ
ไม่ใช่ให้รอใช่ไหม
เลทมากสุดสาม
คุณลดให้หน่อย
เพราะพรุ่งนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะ
แล้วพี่มาคนเดียวเหรอ
นาน <laughs> มีให้เห็นตลอด คือมันเสียงหล่อไง
อ้าวหนูถามไง
คือมันเสียงหล่อขนาดนั้นเลยไง พี่ก็ทำได้นะเสียงอะไรอย่างเงี้ยอะ
ไหนพี่ทำเสีย
อ่ะเดี๋ยวพี่จะฟอร์มไอ้นี่เลยนะฟอร์มเทเลอร์เลยนะ
อ่ะ อ่ะ เออ
ครับครับ ฮัลโหลครับ อะฮัลโหลครับ
เททิ้งอ่ะอันนี้ไม่ใช่เทเลอร์อะ
โอ้
มันไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะ ก็ทำไม่เหมือนสิ
อะฮัลโหลครับ
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่พี่ พี่เทเลอร์เองครับ
ใช่มันเด็กเอออ่ะ
ทำไม่ได้อ่ะ ไม่เคยทำแบบว่าเสียงหล่อนู่นนี่นั่นเลย ตั้งแต่อยู่มา ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำเลย พูดเสียงปกติมาตลอด
ก็ทำซะ
เสียงพี่เหมือนคนอายุเท่าไหร่
เหมือนคนอายุสิบแปด
โอ้ย แสดงว่าเสียงก็เด็กอยู่นะเนี่ย แล้วพี่มีโอกาสเสียงโตกว่านี้ไหม
ไม่อ่ะ น่าจะแก่กว่าเดิม ลองใช้ auto-tune ไหมเผื่อช่วยได้
หืม ไม่เอาอ่ะ
พี่ลองหรือยัง
มันช่วยไม่ได้หรอก เพราะพี่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย
ลองก่อน
ลองอะไร
ลองใช้หรือยัง auto-tune น่ะ
ยังเลย
เอามันอาจจะดีขึ้น
ยังไม่เคยเลย
วิด้าดอกดอกทานตะวันมาเข้ามาช่วยหน่อยขอคนหนึ่งที่มีดอกทานตะวันเร็ว
ไม่เคยโหลดอะไรเลย ออโตจูน มันมีช่วงหนึ่งอะที่เขาฮิต Voice Meter กันอะ ที่ทำให้แบบว่าเสียงหล่ออะ
พี่ดอกทานตะวันมา
อ๋อคือออนไว้ ว่าแล้วทำไมฟาร์มแบบว่าใหญ่
อะไรก็ต้องเล่นนานๆไง
ออนไว้ตลอดนี่หว่า
พี่หล่อพี่หล่อไม่ยอมเล่นเลยอ่ะ
พี่เล่นนะ เข้าไปขโมยผักไม่มีคนอื่นมา ขโมยไปสองคนแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็เลยออกมา พี่เล่นไปตอนเที่ยงเมื่อวานเนาะ
พี่หลอดลองทำเสียงขาวๆสิ สวัสดีครับสุดสวยอ่ะ เร็ว
สวัสดีครับ ไม่ได้ สวัสดีครับสุดสวย ไม่ได้อะ ทำไม่เป็น
สวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับสุดสวย สวัสดีครับอ้วน
มันเป็นงั้นน่ะ
สวัสดีครับอ้วน
อ้วนที่หน้ามึงดิ
<laughs> แต่วันนี้แต่งตัวไม่โป๊
น้องเดวน่ารักไง
น่ารักมาก วันนี้น่ารักมาก ข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังไหน
ข้างหลังเสื้อเราอะ
ทำไมอ่ะเลขไง
อ๋อศูนย์หนึ่ง
ใช่
แล้วทำไมมันต้องมีปากคน
มันก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายไง ศูนย์ก็คือผู้หญิงผู้ชายก็เลขหนึ่ง
อ๋อ เออเว้ย สวยอะ
เนาะ
เห็นประชาชนเอาไปใส่ได้เนี่ย ตัวเนี้ย
<laughs>
สวยจัดเลย
สวยเกินเลย ประชาชนถึงกับเอาไปใส่อ่ะ
สวยจริง ใส่แว่นอะ แล้วก็ปากเลยอะ
จริงอันนี้สวยสุด
เออสุดละ เป็นไงพี่ไม่ต่อยเราละ
พักยกห้านาทีคืนนี้ยาวๆคืออะไรอ่ะ
ล่าหัวเปล่า พี่เริ่มไม่ต่อยเราแล้วเห็นไหม
จริง แปลว่าดีขึ้น
ไงอ่ะ คนเรามันก็ต้องพัฒนา
ถือว่าปรับปรุงตัวพัฒนา
เป็นไงแล้วเวลาที่มาหาก็พัฒนาขึ้นด้วย
ก็ดูไปเรื่อยๆ
ก็ที่มาแบบว่าที่มาทุกวันใช่ไหม
อ่ะฮะ
ที่มาทุกวันวันแรกที่มาก็มีสี่วันละที่มาวันแรกก็ห้าทุ่มไอ้ยสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่า วันสองก็ห้าทุ่มวันสามก็เที่ยงคืนเนี่ยวันที่สี่นะตีหนึ่งนะ เป็นไงพัฒนาปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตีสอง
เออแล้วแต่คือไม่ต้องมาก็ได้นะ
หยอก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  พรุ่งนี้เข้าไวเลย
พรุ่งนี้พี่มาตีหนึ่งก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาเสร็จงานแก๊งพอดีไง
ยุ่งเหรอ ยุ่งเหรอ
เสร็จงานแก๊งพอดีใช่
ก็ได้ อ๋อแล้วพรุ่งนี้เรามีงานแก๊งใช่ไหม
ถูกหนูมีงานแก๊งทุกวันอ่ะ
ก็มาตีหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยวรอดู ว่าว่างไหม
ไม่ค่อยว่างแป๊บแป๊บงานร้านแป๊บแป๊บนู่นแป๊บแป๊บนี่ น้องเดวอ่ะไม่ค่อยว่าง
งั้นก็เดี๋ยวมาตีหนึ่ง
พี่ก็มาได้แต่พี่ก็ต้องรออ่ะมันก็นานน้องเดวไม่อยากให้พี่รออย่างน้อยพี่ก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ไง
ก็ได้นะ เดี๋ยวมาตีหนึ่งก็ได้ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ เออแต่พรุ่งนี้ไม่น่า ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
อ้าวครู
ต้องรอดู
แต่ต้องมาไม่รู้แหละ
เพราะว่าต้องเอาคนไปเข้าสล็อตเพิ่มอีก
ห้ามเกินตีหนึ่ง
อาจจะมา แค่เที่ยงคืนตีหนึ่งนั่นแหละ
เที่ยงคืนสี่สิบเที่ยงคืนห้าสิบยังได้ห้ามเกินตีหนึ่ง
ได้ แค่เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่
โอเคโอเค
โอเค
แต่พี่ก็เข้ามาหาลูกได้ใช่ไหม ก็เข้ามาหาลูกได้ใช่ไหม
ลูกไหน
ไอ้หยินนะ
อ๋อมาได้ก็ลูกพี่พี่ก็มาหาสิ
อืมแต่เราจะไม่ว่างหรอ
น้องเดวก็ว่างงานแก๊งไงเดี๋ยวเดวทำงานแก๊งไปด้วย
อืม ใช่อะสายเจาะ
ฮะ
นี่ล่าค่าหัวเหรอ
ใช่ ไปล่าไปล่า
อืมไม่เอาขี้เกียจ
ไม่ชอบเหรอ
อยากขับไรเดอร์อะ
เอาก็ไปขับเดี๋ยวแต่ล่าเข้าอ่ะได้ล้านหนึ่งเลยนะ
อืม
พี่ลงไปหยิบมาแล้วขึ้นรถหนูแค่นี้
เราจะไปปะล่ะ ถ้าไปพี่ก็ไป
ถ้าแบ่งกันคนละห้าแสนโห
เอาไปเลย
รวย
เอาไปเลย
ให้เดวเหรอ
ใช่ จะได้มีเงินดันปืนไง
ให้เลยอ่ะนะ
ก็เอาไปเลยอะ
ทำไมใจดี
เมื่อวานก็ให้ เมื่อวานได้มาหนึ่งแสนก็ให้หนึ่งแสน
น่ะ ให้เดวล้านหนึ่ง
ใช่
พี่หลอดต้องหารถเดวให้เจอแล้วก็ขึ้นรถเดวนะ
ได้ไปไหม
ไม่ แต่พี่หลอดต้องทำให้ได้
ไปเดี๋ยวมีเพจแล้วชิว อ้าวประตูไม่ได้อยู่ฝั่งนี้หรอ
เอาพี่เป็นคนขับเหรอ
นั่งกินอยู่ไม่ใช่ไหม
ไม่กิน
อ่ะงั้นก็ขับ
ไม่ขับ พี่ขับสิ